ครับสวัสดีครับวันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำนะครับวิดีโอดีๆในการ สาธิตนะครับการทำกุญแจหายหมดในรถ มอเตอร์ไซค์ Yamaha นะครับตัวนี้เป็น Yamaha Mslaz ที่ทุกท่านอาจจะรู้จักดี ตัวนี้นะครับ มีช่างหลายท่านสอบถามมาเยอะนะครับว่าทำยังไงเวลาดอกหายเนี่ยเนื่องจากว่าดอกตัวนี้เป็นดอกแบบ เป็น ดอกสไลด์เป็นดอกเลื้อยด้วย เวลาขึ้นรูปก็ค่อนข้างยากนะครับ ข้อแนะนำนะครับเราแนะนำว่าอันดับแรกในการที่จะทำก็คือ ใช้ลิชิในการที่จะ เปิดแล้วก็วัดเขี้ยวนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใช้เครื่องออโต้นะครับ XP-005L ในการที่จะตัดได้ถึงแม้ในโปรแกรมในเครื่องจะไม่มี แต่ว่าเรามี โปรแกรมให้นะครับที่สามารถจะไปเขียนใส่ในเครื่อง T2 Max หรือว่าในมือถือได้ที่จะสามารถสั่งตัดได้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ เริ่มจาก อันนี้เป็นเคสที่ลูกค้าทำดอกหายนะครับ เปรียบเสมือนเราอยู่ในรถนะครับอันนี้ผมก็ทำการ เรียงแม่เหล็กนะครับแล้วก็ทำการเปิดฝาแม่เหล็กเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้เราไม่สอนขั้นตอนการเรียงแม่เหล็กนะครับอันนี้เราไปสืบสอบถามได้ที่บริษัท เสร็จแล้วเราจะวัดจะเปิดยังไงแล้วก็ใช้ลิชินะครับตัวนี้เป็น Mslaz เสียบเข้าไป โอเคจะคับนิดหนึ่ง ก็ทำการสะเดาะนะครับ เราก็เริ่มเขี่ยนะครับ อันนี้เปิดออกแล้วนะครับ เราจะเคลียร์มาสักพักหนึ่งเราเปิดออกแล้วทีนี้เราก็มาวัดเขี้ยวกันครับ จะเห็นว่าตอนนี้ตัว Mslaz เราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแค่7เขี้ยวนะครับ ตัวนี้เขาเอาสเกลฟอร์ดมาใส่นะครับแล้วก็วัดเขี้ยวเฉพาะตัว Mslaz จริงๆท่านสามารถจะเอาตัวถังมาวัดเขี้ยวได้นะครับประมาณจะได้ประมาณเขี้ยวปลายกุญแจ5เขี้ยวนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็อีก2เขี้ยวนี่อยู่ในสวิตช์นะครับแต่วันนี้ผมจะวัด ในสวิตช์ทั้งหมดเลยนะครับเวลาวัดเราก็วัดตั้งแต่เขี้ยวที่4จนถึงเขี้ยวที่10นะครับเพราะมันมีแค่7เขี้ยวไม่มีถึง10เราเริ่มจากตัว เบอร์10ก่อนนะครับ นี่นะครับเบอร์10ดูตรงลูกศรเลข10นะครับ เบอร์10เป็นเบอร์5นะครับ ขออนุญาตเรา เบอร์10นะฮะแล้วก็กรอบเป็นเบอร์5เบอร์9เบอร์9อยู่ตรงนี้นะครับ เบอร์ 9กด เป็นเบอร์ 4นะครับ เป็นเบอร์ 4 ต่อไปก็เบอร์ 8 เบอร์ 8 นี่กดมาตรงนี้ เป็นเบอร์ 3นะครับนี่เลข 3นะครับเนี่ยอยู่ตรงเลข 3เลย ต่อไปก็เบอร์ 7 เลข 7 อยู่นี่นะครับ เบอร์ 7 เป็น 4นะครับ ต่อไปก็เบอร์ 6 เบอร์ 6 มาน่าจะเป็น 2นะครับนี่เลข 2 อยู่ แถวที่ 2 เลข 2 เบอร์ 5 เบอร์ 5 แตะตรงนี้เป็นเลข 3 เลข 3 ต่อไปก็เบอร์สุดท้ายนะครับเบอร์ 4 เบอร์ 4 นี่ขึ้นมานี่เลยครับเบอร์ 1นะครับเบอร์ 1นะครับ โอเคก็ วัดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาลองตัดดู ตัวนี้เครื่องของตัว Dolphin XP005 เนี่ยเดิมทีเดียวมันไม่มีโปรแกรมตัว Mslaz นะครับเราต้องเขียนโปรแกรมเพิ่ม ด้วยเครื่อง T2 Max หรือ T2 Max Pro หรือเราอาจจะใช้เครื่อง ใช้มือถือก็ได้นะครับ โปรแกรมนี้ถ้าซื้อเครื่องกับที่ร้านเราจะมีตัวโปรแกรมให้นะครับแล้วก็สอนวิธีการกรอกข้อมูลให้จริงๆ โปรแกรมต่างๆเนี่ยคุณสามารถจะเขียนเองได้นะครับด้วยการใช้ Vernier Digital นะครับแต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกก็ซื้อเครื่องไปเราจะมีโปรยให้นะครับมีเยอะเลยครับตัวนี้เป็น Mslaz ก็เราเริ่มกันเลยนะครับก็มาที่เมนู ของ Dolphin นะครับแล้วก็ เรากดเชื่อมต่อไปแล้วนะครับแล้วก็มาที่เมนูปรับแต่งข้อมูลกุญแจ เมนูของ Yamaha เรามีเขียนไว้นะครับอยู่นี้ อันนี้คือ Mslaz XP005L นะครับ7เขี้ยวนะครับ เครื่องก็บอกให้เราใส่เส้นที่5นะครับใช้ M5A นะครับ เราก็เปิดเครื่องนะครับตัวนี้เป็น M5 แท่น A นะครับมาใส่เส้นปลายสุดเส้นที่5นะครับ กดโอเค นะครับเครื่องก็จะขึ้นมาตามที่เราเขียนโปรแกรมไว้นะครับแล้วก็กรอกเลขเลยครับตามนี้นะครับแล้วก็กรอกเป็นเบอร์ จริงๆนี่ถือว่าเป็นเขี้ยวแรกนะครับก็กดเบอร์1นะครับเขี้ยวที่4ตรงนี้ แล้วก็กด3ถัดไปเป็น2ถัดไปเป็น4ถัดไปเป็น3ถัดไปเป็น4เขี้ยวปลายสุดคือ5นะครับจะเห็นว่านี่สัญลักษณ์จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ มันก็สร้าง pattern ของกุญแจให้นะครับ แล้วก็พร้อมแล้วเราก็สั่งตัดได้เลยแล้วก็กดตัดกุญแจครับ เครื่องก็ย้ำว่าจะตัดลึกเท่าไหร่ตัวนี้เราก็ตัดลึก 0.95 นะครับวางกุญแจที่เส้นที่5นะครับ ดำเนินการต่อ เดี๋ยวเครื่องจะทำการสั่งตัดนะครับ ปกติหลายท่านก็บอกถ้าเกิดเราวัดลิชิแล้วเราใช้แผ่นเพจได้ไหม เท่าที่ทราบแผ่นเพจตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ เพราะตัวนี้เป็นร่องเลื้อยก็อาจจะไม่สะดวกนะครับใช้เครื่องออโต้สะดวกที่สุดแหละครับ หรือบางท่านอาจจะต้องไปสร้างตัวอย่างกุญแจเพื่อมาเป็นต้นแบบในการ ทำต้นแบบกุญแจนะครับ แต่เครื่องออโต้นี่ง่ายสุดละ เครื่องแจ้งว่าให้ใช้ดอก 1.5 ในนี้เราใช้เป็น 2.5 ไม่เป็นไรครับ เราก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ อันนี้ผมวาดรูปกุญแจให้ดูนะครับ ตามเคียวนี้จะเห็นจะดูว่าดอกที่ตัดมาเหมือนไหม อันนี้เราตัดครบ2หน้าแล้วครับ จริงๆเราตัดล่วงหน้าไว้แล้วด้านหนึ่งนะครับ ก็เคี่ยวจะเห็นว่ารูปแบบของเขี้ยวกุญแจก็จะเป็นแบบนี้ จะเหมือนกับรูปที่เราวาดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวทดสอบกันดูนะครับ ว่าจะไขได้ไหมเอ่ย ลองดูกันสดๆเลยครับ โอเค นะครับ อาจจะฝืดนิดนึงอาจจะต้องแต่งในเรื่องของตะไบหรือว่าใช้แปรงปัดนิดนึง นะครับ ก็สามารถจะใช้ ไขกุญแจมอเตอร์ไซค์ Yamaha Mslaz ได้นะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงครับ เรามี ซื้อสินค้าจากผลเลิศแล้ว นอกจากการ จำหน่ายเครื่องแล้วเรายังอบรมนะครับ ให้ความรู้และสอนเทคนิคต่างๆ ให้ท่านใช้เครื่องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่นการใช้ลิชิหรือแม้แต่การเขียนโปรแกรมเข้าเครื่อง XP-005L นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกับคลิปดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ